เฮ้ยหายแล้ว
เท่สุด
เฮ้ยไม่หาย
เฮ้ยหายแล้วเฮ้ยไม่หาย
ใคร อ้าว มันเป็นของพี่หรือเปล่า หรือมันเป็นของผม พี่อู๋เขาอีเมลมา เฮ้ยใครวะ ใครวะเดี๋ยวเดี๋ยว ใครอ่ะ มานี่ มานี่เลย แคปไปแล้วเรียบร้อย แคปไปแล้วเรียบร้อย น่าจะเป็นของม่อนแหละครับ
แต่ผม
แต่ผมก็
พี่คิดถึงผมปะ
คิดถึงสุด
คิดถึงสุด
ก็คือพี่จะเข้ามาแซวผม
ๆไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรนะ
ใช่
ไม่ใช่
อะไรนะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เอ้าโอเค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  เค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 
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเจอกันครับจุ๊บจุ๊บ ผมรอดูซีรีส์ของพี่อู๋อยู่นะครับ ซีรีส์ที่กำลังจะปล่อยในต่อไปนี้นะครับผม อ้าว เข้ามาแซว ผมแพ้ท้ายแบบ